มาจะก้าวบทไปถึงเงาะป่าบ้าใบ้ที่จะมาชิงหัวใจนางรจนา
ผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญิงที่สวยที่สุดก็คือแม่แต่พอเจอเธอแล้วท่านแน่เลือกแม่ดีกว่าแล้วกันเนาะเลือกแม่ดีกว่าแล้วกันเนาะ
โอ้โห โชคดีจังที่ข้าชิงมีผัวไปก่อน
HARAMA อาทิตย์นี้จะพาทุกท่านไปช่วยรจนาตามหาคู่ปิ๊งปิ๊ง
บอกรจนาซิว่าการมีผัวมันดียังไง
ถ้าเกิดเจ้ามีผัวเจ้าจะได้ออกกำลังกายได้ท่ายากๆเยอะแยะมากมายเจ้าสามารถเป็นสควอตเฮลิคอปเตอร์ได้
ไม่น่าล่ะถ้าได้ยินเสียงท่านพี่เนี่ยปอดแข็งแรงมากพลังเสียงท่านดีตอนตี 2เมื่อคืน
ตอนไปเล่น cast หนังอ่ะเล่นด้วยกันก็เลยเจอกัน
ผมเป็นแขกไง
ผมเป็นแขกแล้วนี่ล่ะ
เป็นคนขายเป็นคนขายเป็นคนขาย
ข้าโหนกระแสขอดูดวงเมืองสักนิด100 คูณ 100
เดี๋ยว โหน100 คูณ 100มัน
ดวงเมืองดีเนี่ยจะอยู่ในวันที่16กับวันที่2
อ้าวทำไมวันที่1ไม่มา
วันหยุดวันหยุด
มาเอาใจช่วยเจ้าเงาะป่าให้ได้หัวใจรจนาพร้อมกันวันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายนนี้ 6:20 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus
เดินเล่นในป่ามันรกร้างเพราะฉะนั้นเราไม่รู้มีจะอะไรบ้างที่มันอยู่ตามพุ่มแล้วอยู่ดีๆอยู่ดีๆก็มีฉลามพุ่งออกมางับขาเรา
เอาตรงๆนะ กู search Google มามุกนี้